ผู้ที่เกิดวันอังคาร พระปางประจำวันเกิดผู้ที่เกิดวันอังคารคือ ปางไสยาสน์ ชายใดเกิดในวันอังคาร จิตใจกล้าหาญ โกรธเร็วดั่งไฟ ใจไม่ย่อท้อ ได้พึ่งพ่อแม่ เป็นที่มั่นคง พี่น้องวงศา ไม่มาซื่อตรง ทำไหลหลงจนรำคาญ แต่มีปัญญา เจรจาอ่อนหวาน ไม่เกียจไม่ค้าน ต่อนานจึงดี ชะตาอาภัพ เกิดกับที่นี่ ต้องย้ายจึงดี ไปอยู่ที่อื่น ได้ดีสองครั้ง มั่งคั่งยั่งยืน แล้วกลับโหดหืน ได้ยากสองหน จะต้องร้อนใจ เพราะภัยประจัน เครือญาติของตน ทำเดือดร้อนใจ ต่อแก่ชราสุดสิ้น โรคภัย ได้ทรัพย์สินสุด ผู้ที่เกิดกลางวันประสบเรื่องร้ายแต่กลายเป็นดี ผู้ที่เกิดกลางคืนลำบากก่อนจึงสบายทีหลัง หญิงที่เกิดในวันอังคาร เป็นผู้เหนือคน ชั่วชีวิตทำกิจการแต่ใหญ่ๆ ขยันในการเรือน นับว่าประเสริฐ ยิ่งเป็นคนไม่ละเอียด แต่ก็ไม่หยาบ ได้ง่ายเสียง่าย สัมพันธ์กับภายในน้อย ภายนอกดีน้อยใหญ่ การพึ่งพากับญาติทั้งหลาย ช้าเย็นดุจดั่งน้ำแข็ง ช่วยสามีได้กว่าครึ่ง หากินนอกบ้าน คนนับถือ ต้องขยันบากบั่น ทำกิจการจึงจะอยู่ดี เกิดกลางวันสงบเสงี่ยมเจียมตัว เกิดกลางคืนสงบเสงี่ยมในการอาชีพ ขอบคุณข้อมูลจากสำนักพิมพ์โหราศาสตร์น่ำเอี้ยง